สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ขึ้นสามค่ำ เดือนหนึ่งแล้ว ขึ้นสามค่ำเดือนหนึ่งแล้ว วันเวลาไม่คอยท่า ความชราเข้ามาเยือน เนี่ยมาชมผลงานผู้เฒ่าหน่อยวันนี้ ตัดหญ้าหลังบ้าน ได้เวียกอยู่ ผู้เฒ่าตัดหญ้าหลังบ้าน ตัดหญ้าปลูกต้นไม้ มะยงชิด ทุเรียน <laughs> ทุเรียนงามๆ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นเหลืออยู่สามต้นเพียนเอา ตัดหญ้าแล้วเมื่อวานเนี่ย ผู้เฒ่าเล่นสวน น้อยนาบะเขียบพัน ปากช่อง เนี่ย พี่เลี้ยงทุเรียนก็เอามาปลูกสามต้นหลังบ้านนี่ หนึ่งสองสาม ใบทองหลางก้านแดง เขาว่าใบมัน ใบมันเป็นปุ๋ยชั้นดีรากก็เป็นปมมีออกซิเจนมี อะไรของเขาล่ะ เขาบอกว่ามันเป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงของ ต้นทุเรียนอย่างดีว่างั้นเนี่ยมะละกอพันธุ์กันทลาลม มันสำปะหลัง <laughs> มะม่วงเนี่ย น้องแนนชอบมะม่วงไอ้เขียวเสวยเลยเอามาปลูก แตกยอดครั้งเดียว น้ำก็ยังไม่แห้งยังข้ามไปสวนหลังบ้านไม่ได้ ใส่ท็อปบูทก่อนก่อนจะลุย ผู้เฒ่าเล่นสวน ไม่มีอะไรทำก็ปลูกต้นไม้เนี่ยผักหวานป่าหนึ่งต้น <laughs> ละมุด ผักหวานป่า ผู้เฒ่าเล่นสวน นี่ก็ละมุดพันลูกใหญ่เท่ากำปั้นนี่กล้าไว้แล้วนี่พริกนี่ พามาชมสวน ผู้เฒ่าปลูกต้นไม้ นี่พริก พริกงามๆ พอได้เก็บกิน ยกโคกไว้แล้วนี่ยกโคกจะปลูกทุเรียนนี่ เอาเอ่อบักพุทราน้ำนมมาปลูกมันทำไมมันติดเร็วจังพุทรา เนี่ยโปะแล้วก็จะเอาดินมาถมถมแล้วก็จะเอาทุเรียนมาตั้ง ตามสูตรใหม่ สูตรใหม่อาจารย์กูอาจารย์ อยู่ก็ว่ากันไป มันโพนหนึ่ง ตรงนั้นน่ะ มีโพนหนึ่งสองต้น ต้นมะพร้าวที่มันสูงก็จะเอาลงก็จะทำโพนทุเรียนเหมือนกัน ปลูกไว้ให้ลูกหลานดู เผื่อมันเป็นหมากเป็นผลก็จะได้กินเขา มีมะพร้าวกะทิสองต้น <laughs> ปีนี้น่าจะออกแล้ว เช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสาม พฤศจิกายนสองห้า หกแปด พามาชมสวนผู้เฒ่า กล้วยไม้ ไม้ป่ากล้วยไม้ป่าพันไม้ป่า คุณยายปราณีตเขาชอบ หมดไปแล้วประมาณสองหมื่นแล้วตั้งแต่ซื้อมานี่ โอเคอยู่ดีมีสุขกันทุกคน